ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเกี่ยวกับผ้ายันนะครับ 11x14 นะครับของรุ่นสรงน้ำ 63 นะครับปีนี้รู้สึกว่าจะเป็นปีแห่งผ้ายัน รุ่นนี้จริงๆนะครับมาแรงที่สุดณตอนนี้เลยนะครับก็คือผ้ายัน 11x14 นี่เองอีกหนึ่งผ้ายันยอดฮิตนะครับมาดูเลยนะครับนี่ครับคร่าวๆนะครับสวยเลยทีเดียวนะครับรอบๆนะครับ จะเป็นผ้ายันนะครับนี่ครับ ทรงสี่เหลี่ยมนะเป็นยันกลมนะครับปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่เป็นผ้ายันแบบกลมแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นยัน8ทิศแบบนี้นะครับสวยสดงดงามทีเดียวนะครับ ด้านล่างนะครับจะเขียนว่า ตำบล ฉลองอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตรงนี้จะรันนัมเบอร์นะครับและด้านขวามือด้านล่างเนี่ยจะเป็นการปั๊มตราวัดนะครับสวยเลยทีเดียวนะครับ ขวามือซ้ายมือเป็นไก่นะครับ นะครับนี่สวยเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ย จะเป็นรูปตาไข่นะครับเป็นรูปตาไข่รูปเดียวนะครับที่ทำล็อกเก็ตนะครับฉากทองล็อกเก็ตสีเปียนะครับ ที่ตาไข่เอามือกุมหน้าอกนะครับนี่ครับ สวยเลยทีเดียวนะครับมียันที่เหมือนกับรูปอัดอะคริลิกนะครับ ยันด้านขวาด้านซ้ายนะครับ ดูลายยันครับสวยเลยทีเดียวตรงกลางนะครับ เขียนว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ เป็นผ้ายันอีกหนึ่งผืนนะครับที่ใส่กรอบแล้วดูดีสวยสง่างามมากนะครับค้าขายดีให้ช่วยล่ามนะครับท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อมายังเบอร์หรือแอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามในวิดีโอต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ